ตัวนี้มันเปอร์เซ็นต์น้ำมามันลวดหลายก้อนเด้ยา
อืม
ตัวนั้นเปอร์เซ็นต์น้ำมามันก็ยังมีการอยู่พ่อจังหน่อย
การ
ความหมายนั่นน่ะ
มีการสาหัวไปจักหน่อยติ
แมนมันมีการสาหัว อันนี้มันบ่มีการสาหัวเด่น
มีแต่สิจมติมีแต่จมอย่างเดียวอยู่นี่เห็นบ่
จม แล้ววันนี้เลยเด่น ลากไปส่งปุ่นละ ส่งปุ่นส่งสีตื้นเด้มันตื้นกว่านี้เด้
ไปอัดพุ่นติ ไปอัดแง่พุ่นออกมาติ
เออไปอัดแง่ปุ่นออกมาน่ะเตรียมปุ่นออกมาไหม
เออให้มันยังอยู่ตรงโลงนี้
เออให้มันยังอยู่ตรงโรงนี่ให้ลอกกาใหญ่เพิ่นนะ เพิ่นสิลอกกาใหญ่เพิ่นนะ
กาเพิ่นใหญ่ไปเด้อนี่
กาเพิ่นสิมัดมัดม้วนนี่ละ อีกอยู่เดือนเก้าแล้วเพิ่นยังสิได้ดำ มูนี่เป็น
อืม
สิบดำเดือนสิบ
กอแล้ว เออเพิ่นสิดำเดือนสิบ
เดือนสิบมันก็ดำอยู่
อืม
แล้วปุ่นเขาสาคนก็ยังปัก
เออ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 เดือนเก้าเดือนสิบของนา
เดือนเก้าขวางหน้าเดือนสิบ เดือนเก้าขวางหน้าเดือนสิบขวางหน้าอีติ
เออเดือนสิบของนาก็เดือนเก้าของนาว่าเป็นหยัง
เออเดือนแปดผ่านไปแล้วแม่นบ่
เออโอเค
หาบหมากหาบพวง
เออ
เออ
ดำหน้าเดือนเก้ามันหาบหมากหาบพวง
แม่น
เออ
เว้าถือกันคักเนาะ
เก้าดีสิบดีนะ
นี่ ดำเดือนแปดนี่มันบ้านั่นปันได
มันแอดแลดอยู่ติ
คุณสิมึงไปด่าแล้วก็คุณสิบอนี่ไหม
เออมันแอดเลือดเห็นไหมมันติดน้ำ
ทรงนี่ไหมอานั่นนี่ไหมทรงสี่เหลี่ยมไหม
ดำเดือนแปดมันเป็นแอดแลดอยู่นี่
มันมันต่ำกว่ามูนี่นะโอ้ยน้ำน้ำน้ำมันอันนี้ ตื้นกว่ามูนี่นะอานั่นมันสูงกว่ามูนี่นะความหมายนั่นน่ะ ถ้าน้ำมันมามือแรงกับพ่อให้มันได้ยืดโตจังน้อย
เดี๋ยวนี้
มันสิบ่เสียกา
เดี๋ยวนี้คือน้ำพายุได้ว่าติ
แม่นขึ้นขึ้นน้ำไฟอยู่ได้เด้อ
คันแม่นว่าบ่มีพายุนี่บ่ได้ว่าแล้วว่าติ
พอแล้ว
นี่สิเข้ามามื้อแลงนี่เนาะ
ดูมือแรงบกมือแรงนะมือแรง
แล้วว่าแล้วว่าหันกล้าบ้างนะมันจังได้เกี่ยวพร้อมเพิ่น ได้เกี่ยวเร็วดำยามใดก็ได้เกี่ยวพร้อมเพิ่นคือเก่า อันอัน พ่อใหญ่ไหม อืมเอาคลิปนี้ซับหน่อยจ้าขอบคุณค่ะ